ไอซ์ทีสูตรรักคุณชายน้ำแข็ง ตอนที่แปด ความรู้สึกของคนเป็นพ่อ แม่ครับ ที่พูดเมื่อกี้มันไม่จริงใช่ไหมอ่ะ แม่ยังต้องการผมอยู่ อย่าทิ้งผมแบบนี้สิ แล้วผมกับลูกจะอยู่ที่ไหนอ่ะ แม่ครับ แม่อย่า ร่างของผมบิดขึ้นนั่ง พร้อมกับร่างกายที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ สายตามองไปรอบๆถึงได้เห็นว่าตอนนี้เป็นเวลากลางดึก ด้านข้างของผมยังมีน้ำชานอนหลับสนิท และอีกด้านก็คือไอซ์ที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงผม ทีมึงเป็นไรอ่ะ ไอซ์มองสำรวจไปรอบๆเพื่อมองหาต้นตอของปัญหา แต่ผมกลับทำเพียงแค่ส่ายหน้าให้มันแทน กูแค่ฝันร้ายอ่ะ ไม่เป็นไรนะ ไอซ์ดึงผมเข้าไปกอด มือหนา ลูบหลังผมอย่างอ่อนโยน จนผมคิดว่าจะหาไออุ่นแบบนี้ได้จากที่ไหน ผมเองก็ซบหน้าลงที่หน้าอกของมัน ไม่ต้องคิดมากนะ มันก็แค่ฝันร้ายอ่ะ มันไม่ใช่แค่ฝันอ่ะ ผมพูด พร้อมกับเงยหน้ามองมัน มันคือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นสำหรับกูอ่ะ และกูคงไม่มีทางลืมมันได้อ่ะ และกูคิดว่ามันคงจะหลอกหลอนกูไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่เอาที ไม่นึกถึงมันนะ ตอนนี้มึงมีกูอยู่ข้างๆแล้ว ไอ้ยังคงพูดปลอบ พร้อมกับกอดผมไว้จนแน่น รีบนอนเถอะ พรุ่งนี้ยังมีเรื่องต้องทำอีกเยอะนะ อืม ผมพยักหน้ารับ และสุดท้าย ผมก็หลับไปในอ้อมแขนของมัน เสียงนาฬิกาปลุกในยามเช้าทำให้ผมลืมตาขึ้นมา สายตาพยายามมองไปรอบๆ แต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อรอบกายนั้นไม่เหลือใครสักคน ทำให้ผมลุกขึ้นจากที่นอนและออกแรงวิ่งหาไปทั่ว เพราะไม่ใช่แค่ไอซ์ที่หายไป แต่ยังมีน้ำชาอีกคนด้วย น้ำชา ผมร้องเรียก แต่ก็ต้องสะดุดที่ประตูห้องน้ำ ในนั้นคือไอซ์กำลังอาบน้ำให้ลูก แต่ที่ผมเห็นน่าจะเป็นสองพ่อลูกกำลังเล่นน้ำกันมากกว่า อยู่เฉยสิลูก พ่อถูสบู่ไม่ได้นะ จักจี น้ำชาหลบมือหนาอยากไม่โดนสัมผัสตัว ไอซ์ ผมเรียกคนด้านใน จนมันหันมามองผมด้วยรอยยิ้ม ตื่นแล้วเหรอ อืม ผมตอบในลำคอ เดี๋ยวรอแป๊บนะ อาบลูกก็เสร็จแล้วล่ะ แล้วไอซ์ก็หันไปจัดการล้างสบู่บนร่างกายลูก และพอเห็นว่าสะอาดเรียบร้อย ก็จัดการเอาผ้าพันรอบตัว และอุ้มน้ำชาขึ้นมา จัดการไปแต่งตัว ใส่ชุดนักเรียน จนตอนนี้น้ำชานั้นอยู่ในสภาพพร้อมไปเรียนแล้ว ยืนมองอยู่ได้ไปอาบน้ำสิ หรือว่าต้องให้กูไปอาบให้อ่ะ ไม่ต้อง ผมรีบหยิบผ้าเช็ดตัวและเข้าห้องน้ำทันที ซึ่งนั่นทำให้ผมนั้นได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆตามมา และพอปิดประตูเรียบร้อยก็รีบอาบน้ำแต่งตัวทันที อีกสิ่งที่ผมแปลกใจก็คือบนโต๊ะนั้นมีอาหารเช้าตั้งอยู่ แถมยังมีกลิ่นหอมน่ากินอีกด้วย มากินสิ ลูกอ่ะกินใกล้อิ่มแล้วนะ อืม ผมนั่งลงตามที่บอก สายตาการไปมองไอซ์พยายามป้อนข้าวลูก ทั้งที่ความจริง ตอนนี้น้ำชากินข้าวเองได้แล้ว ไอซ์ เรื่องเมื่อคืน ขอบคุณนะ อืม ว่าแต่มึงเป็นแบบนี้บ่อยไหมอ่ะ ทุกคืนอ่ะ ผมยอมรับออกมาตรงๆ มึงย้ายไปอยู่กับกูไหม คำพูดเรียบๆของไอซ์ทำผมนั้นหันไปมอง มึงอยู่กับลูกสองคนแบบนี้ไม่ได้หรอก แล้วอีกอย่างที่นี่ก็แคบเกินไปสำหรับน้ำชา ลูกอ่ะต้องการพื้นที่นะ แล้วอีกอย่างอ่ะ กูอยากให้มึงอ่ะไปอยู่กับกูด้วย เพราะถ้าเกิดมึงฝันร้าย มึงก็จะมีกูอยู่ข้างๆไง ไอ้ มึงลองไปคิดดูก่อนก็ได้นะ ถ้าไม่อยากย้าย กูจะพยายามมาอยู่กับมึงที่นี่แล้วกัน ไม่ต้องหรอก แต่กู กูหมายถึง มึงอ่ะไม่ต้องมาที่นี่แล้วล่ะ ที แต่มึงจะไม่ไหวนะ มึงฟังกูก่อนสิ กูจะบอกว่ากูกับลูกจะย้ายไปอยู่กับมึง หากเป็นเมื่อก่อน ผมคงพูดไว้ แค่ครึ่งๆกลางๆจนอีกฝ่ายต้องเข้าใจผิด แต่วันนี้ผมอยากพูดทุกอย่างออกมาให้ชัดเจน เพราะผมไม่อยากมีปัญหากับมันอีกแล้ว และพอได้พูดตรงๆ มันก็ทำให้พวกเราเข้าใจกันมากขึ้น กูดีใจนะที่ได้ยินแบบนั้นน่ะ กูต่างหากล่ะที่ต้องดีใจ ที่อย่างน้อยมึงก็ไม่เคยเลิกชอบกู แถมยังคิดชวนกูไปอยู่ด้วยอ่ะ กูไม่เคยเลิกชอบมึงต่างหากล่ะ ผมรับรู้ได้ว่าน้ำเสียงของไอ้นั้นคือเรื่องจริง มันไม่เคยเลิกชอบผมเลยสักนิด มีแต่ผมที่เกลียดมันไปหลายต่อหลายครั้ง แต่พอมาครั้งนี้ผมคิดแล้วว่า ผมคงเกลียดมันไม่ลง เพราะไอ้นั้นดีกับผมเกินไป หลังจากจัดการมื้อเช้าเสร็จ ไอ้ก็จัดการล้างชามที่กินกันทั้งหมด และบอกให้ผมไปเตรียมตัว จนตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อย ไอ้ก็รีบต้อนพวกเราสองคนแม่ลูกออกจากคอนโดทันที ที มึงไปทำงานได้เลยนะ เดี๋ยวกูไปส่งลูกเอง แต่ว่า กูไม่ขโมยลูกตัวเองหรอกนะ ให้กูไปด้วยเถอะ กูอยากไปบอกครูว่ามึงเป็นใครอ่ะ แล้วต่อไปเวลามึงไปที่โรงเรียน เขาจะได้ไม่ระแวงว่ามึงเป็นใครไม่รู้มาแอบที่โรงเรียนน่ะ ความจริงเรื่องบอกครู ผมอะสามารถโทรไปหาครูเอาก็ได้ แต่ที่ผมจะพูดแบบนั้นก็เพราะผม ยังอยากไปส่งลูกด้วยตัวเอง ตามใจมึงแล้วกัน พอตกลงกันเรียบร้อย เราสามคน ก็เดินทางไปยังโรงเรียนทันที และพอมาถึง ผมก็เดินตรงไปคุยเรื่องของไอให้ครูได้ทราบ และจากนั้น กลับไปมองสองพ่อลูกที่กำลังยืนคุยกันอย่างสนุกสนาน ผมปล่อยให้สองคนนั้นคุยอีกสักพัก ก่อนจะเห็นว่า มันใกล้เวลาเข้าเรียนแล้ว ก็เลยหันไปสะกิดไอซ์เบาๆ เพื่อบอกให้ส่งลูกเข้าห้องเรียนได้ ตั้งใจเรียนนะครับ ผมย่อตัวลงแล้วกอดลูกจนแน่น ครับผม น้ำชาเองก็ตอบเสียงดังฟังชัด ปอครับ ผมไปนะ ไอยกมือขึ้นหัวเบาๆ และโบกมือไปมา เมื่อลูกนั้นเดินเข้าไปด้านในพร้อมกับคุณครู ความรู้สึกของคนเป็นพ่อ มันเป็นแบบนี้เองสินะ ไอยืนขึ้นเต็มความสูง และมองน้ำชา ต่อแถวกับเพื่อนๆ และเข้าห้องเรียนไป ที กูขอทำหน้าที่ของพ่อให้น้ำชาได้ไหมอ่ะ กูเองต่างหากที่ควรถามมึงอ่ะ อยากทำหน้าที่พ่อให้น้ำชาไหมอ่ะ อยากสิ แล้วก็ขอบคุณนะ ที่ให้กูเข้ามาในชีวิตมึงอ่ะ อืม กูว่านะ มึงอ่ะ ไปทำงานได้แล้วมั้ง นี่ก็สายแล้วนะ ไอ้ก็มองนาฬิกาจากข้อมือ จากนั้น การไปจับมือผม แล้วออกแรงจูงไปหน้าโรงเรียน สายตาของมันมองไปรอบๆ ราวกับกำลังหาอะไรสักอย่าง แม้ผมจะไม่เข้าใจ แต่สักพัก ผมก็เห็นรถแท็กซี่ขับเข้ามาพอดี ไอ้ที่เปิดประตูถามพี่คนขับ และจากนั้น ก็จับผมยัดใส่รถ โดยไม่คิดถามสักคำว่าผมจะไปหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวสิ มึงรีบไปเถอะ ใกล้เวลาเข้างานแล้ว แล้วก็นี่ เอาเงินไว้จ่ายค่ารถ ผมมองในมือถึงได้เห็นว่ามันเป็นแบงค์ร้อยสองใบ แต่ช่วงจะเงยหน้าไปคุยกับมัน ไอ้ก็หันไปบอกพี่คนขับว่าให้ออกรถได้เลย และรีบปิดประตูทันที รถถูกขับออกไปทันทีเมื่อประตูปิด ผมเองหันไปมองมัน สลับกับเงินในมือ ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่า คนที่จะเข้ามาดูแลผมกับลูกได้ คงมีแค่ไอซ์คนเดียว คนที่ผม เคยทำร้ายความรู้สึกของมันไปมาก แต่มันกลับไม่เคยคิดเกลียดผมเลยสักครั้ง แถมเมื่อกลับมาเจอกันอีก มันกลับดูแลผมกับลูกอย่างดี โดยไม่คิดปีปากบ่นใดๆออกมา ขอบคุณนะ ผมเอ่ยขึ้นเบาๆ หลังจากนั้นเพียงสิบนาที รถก็มาถึงหน้าตึกแบบทันเวลา จากการรีบจ่ายค่าโดยสาร และขึ้นไปยังออฟฟิศทันที และจากนั้นก็รีบสแกนบัตรเข้างาน ในช่วงนาทีสุดท้าย เกือบสายแล้วเรา อ้าว ที มาแล้วเหรอ พี่เกดน้องทักไม่เห็นผมนะเดินเข้ามาด้านใน ครับ ผมยิ้มให้ ก่อนจะเดินตรงไปที่โต๊ะทำงานของตัวเอง ที วันนี้มีประชุมนะ เตรียมงานนำเสนอด้วยละกัน พี่อ่ะส่งรายละเอียดงานไปให้ทางเมลแล้ว ฝากจัดการต่อด้วย พี่เกดหันไปบอก แต่กลับไปทำงานต่อ ได้ครับ วันนี้อาจจะเลิกเย็นหน่อยนะ ทีจะให้พี่ไปรับน้ำชาไหมอ่ะ เลิกเย็นเหรอครับ ผมนั่งนิ่งไปพักหนึ่งก็ตัดสินใจตอบกลับไป ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมให้ไอไปรับแทน น่าจะดีกว่า จะได้ไม่รบกวนเวลาทำงานของพี่ด้วยอ่ะ ไอเหรอ พี่เกดหันมองผม ดูสีหน้านิ่งเรียบ ดีกันแล้วใช่ไหมอ่ะ อืม ประมาณนั้นนะครับ ดีแล้วล่ะ ครับ เอาละทำงานเถอะ ยังมีงานอีกเยอะนะ ที่เราต้องรีบจัดการอ่ะ ได้ครับ ผมยิ้มรับ และหันกลับไป ตั้งใจทำงานตรงหน้า อย่างน้อยตอนนี้ ผมก็ควรโฟกัสเรื่องงาน ส่วนลูก ผมคิดว่าไอซ์น่าจะช่วยดูแลได้ และผมก็ไม่ลืมส่งข้อความไปหาคนที่ผมเพิ่งจากกันเมื่อเช้า วันนี้ก็มีประชุม น่าจะกลับเย็นน่ะ ฝากมึงรับลูกกลับบ้านด้วยนะ ข้อความถูกอ่านทันที และสักพัก ก็มีข้อความตอบกลับมา ได้ครับ เลิกงานแล้ว ก็มาที่ร้านกูแล้วกัน เดี๋ยวให้ลูกนั่งรอที่นี่ ผมยิ้มรับกับข้อความนั้น และหันกลับไปสนใจงานตรงหน้าต่อทันที คุยกันท้ายเรื่องนะครับ ตอนนี้ไอ้กับทีของเราก็ดีกันแล้วนะครับ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นระหว่างเขาสองคนนะครับ หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ทีของเรายังจะมีฝันร้ายตามติดมาด้วย แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย